โอ้ย ตะกร้าล้ม วันนี้นามาส่ง ลิงง่อนให้ลูกค้านะคะทุกคน นี่ค่ะ 28 กิโลค่ะ ใช่หมดเลย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวรอลูกค้ามารับค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นามา กับแฟน แฟนไป แกไปตรวจฟันนะคะ แกไปตรวจฟัน แล้วนาก็เลยเอา ลิงง่อนมาส่งลูกค้าด้วย เสร็จแล้วนาก็จะแวะเข้าป่าหาเห็ดค่ะ มาเบิ่งจ้า เราจะได้เห็ดบ่มื้อนี้พี่น้อง ป่าต่างเมืองนะคะ แต่ว่าเป็นเมืองเก่าที่เราเคยอาศัยอยู่ จ้า เมื่อกี้อะขับรถผ่านมาน่ะ มีรถจอดอยู่ตรงฝั่งนู้นค่ะทุกคน นะ บ่รู้ว่า เราจะมาทันเพิ่นบ่ โอเคค่ะ ฮอดเข้าป่าแล้ว ฮอดทางเข้าป่าแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะเจอเห็ดไหมวันนี้ จะได้เห็ดไหม แล้วนามีออเดอร์ ลูกค้าสั่งเห็ด หาจากตรงนี้ไปแล้วก็กลับไปก็จะไปส่งเห็ดจ้ะ โอเคค่ะ ตรงนี้มันเคยมีเห็ดนะคะทุกคน โอ้ย มีคนมาเก็บนี่ นี่ นี่ รอยคนเก็บค่ะ หรือว่าเห็ดขึ้นไม่ได้ โอ้ เห็ดขึ้นบ่ได้จ้ะ นี่ นี่ค่ะ ยังพอมีอยู่ นี่อีกหนึ่งดอกค่ะ นะว่าน่ะ เราเห็นแวบๆ อยู่เมื่อกี้ ไปอยู่ได้แล้ว เอ้า โอ้โห โอ้ ดอกใหญ่เลยจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้ โอ้ เป็นเห็ดไอ้ ดอกเรื่องๆแต่ว่ารสชาติขมๆมาจ้ะ ตัวนี้เขาไม่กินกัน เราไม่เอานะคะ ไปค่ะ เราต้องทำเวลาเพราะว่า จะเปากลับไปส่งเห็ดลูกค้าพร้อมจ้ะ ผู้ใดมาลืมถุงไว้เนาะเนี่ย ถุงกระดาษถุงมาเก็บเห็ดแน่ๆเลย อุ้ยนาว่านาเดี๋ยว มองไปเห็นทางนี้ เหลืองๆนี่ค่ะทุกคน อุ้ย มีลายดอกอยู่จ้า นาอยากตัดขาไปด้วย เดี๋ยว เพื่อไปถึงกลับไปถึงบ้านจะได้เอาใส่ถุงไปค่ายเลยนะจ๊ะ อยู่บ้านก็มีอยู่แต่ว่ากวนไม่พอ ว่าลูกค้าจะเอา6 กิโล นาขายลิงอนวันนี้ได้เงิน 1,850 โครนนะคะทุกคน 1,850 โครน แต่นะไม่รู้ว่า เป็นเงินเท่าไทยประมาณเท่าไหร่เด้อ เดี๋ยวนาจะขึ้นให้ดูต่างหาก เพราะว่า นาคำนวณไม่ถูกมัน ค่าเงินวันนี้มัน น่าจะอยู่ที่ 3.1 หรือเปล่า บ่แน่ใจคือกันจ้ะ อุ้ยเห็ดมันปูจุดนี้ลายดอกเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ อยู่ในลุ่มนี่จ้ะ โอ้โห เดี๋ยวเก็บเสร็จค่อยตัดขาดีกว่า บ่อยากตั้งกล้องตั้งแล้วมัน ได้ง่ายดุมันบ่ได้เห็นดอกเห็ดนะจ๊ะ ไม่ได้เห็นดอกเห็ดใกล้ๆ เนี่ยอย่างนี้มันจะเห็นใกล้กว่าไง อุ้ยหักหักหัก แฟนนาเขาไม่ได้ลงจากรถนะคะวันนี้นะ คุณฝรั่งนะ คุณฝรั่งเขาจะไม่เข้าป่าถ้าเขาไม่ได้แต่งตัวชุด เข้าป่า เขาจะเข้าป่าเฉพาะ เขาใส่ชุด ประจำ ที่เข้าป่า เขาใส่กางเกงยีนอะไรพวกอย่างอื่นอย่างนี้เขาจะไม่เข้าป่านะคะเขากลัวเสื้อผ้าเขา เปื้อน มันไม่ใช่ชุดเข้าป่าเขาบอก รองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าเข้าป่า <laughs> อุ้ยหลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง มีอีกไหม อุ้ยนี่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  จ้า โอ้ โชคดีจังเลยอะ หักหัก นี่ลูกค้าสั่งอีก ไอ้ลิงง่อนนะ น่าจะเอาปัญญาไหนเก็บ ลูกค้าสั่งอีก60 กิโลวะซ่านพี่น้อง เขาเห็นนาเป็นอะไร เขาเห็นนาเป็นซุปเปอร์แมนเหรอ เห็นนาเก่งปานนั้นบ่ สั่งอีก60 กิโล นาว่านามองเห็นอะไรแบบๆทางนี้ มันใช่เห็ดหรือเปล่า โอ้บ่แมนจ้า เดี๋ยวตัดขาก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตัดขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนาจะพาไปเบิ่งไอ้ จุดที่มันเคยออกเห็ด เห็ดดำจ้ะ เห็ดดำหลายหลายพี่น้อง ปีที่นามาเก็บนะ แต่ว่าบ่รู้ว่าปีนี้มันจะมีบ่ นาจะพาไปดูนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปค่ะ มันเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกล จากตรงนี้ไง มันยัง ไปเบิ่งได้ มันอยู่ติดกัน ปีกายนี่นาก็มาเก็บ แต่ว่าปีกายนี่ก็ออกบ่หลาย มาดูว่าปีนี้มันจะออกเยอะไหม นะคะ วิจะนาขอเก็บเห็ดมันปูนี่ก่อน นี่ เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง ห้องก็ขึ้นจ้ะเห็ดมันปูนะ ดอกนี้น้อยอยู่ อุ้ย มาซาอันหลังหมูแท้เพิ่นเนี่ย แต่ว่าไส้นี่ก็กำลังอร่อยนะคะ นาจะเลือกเอาแต่ไส้ที่กำลัง พอกินเด้อ ได้มันน้อยก็เอาไว้ ถ้ามันน้อยเกินไป เล็กเกินไป พวกนี้ก็เอาให้ไว้ให้เขาไว้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปเอา ที่ดอกใหญ่จ้ะ นี่นะคะทุกคนเห็ดดำ นี่ค่ะ ขึ้นแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ นี่ นี่ โอ้ หลายเติบอยู่เด้อล่ะ ห้องก็ขึ้น เดี๋ยวนาขอเดินดูก่อน แล้วนาจะได้วางแผนว่านาจะเก็บไหม มีอีกจ้ะ แต่ว่าก็บ่พอสิเก็บหรอก ส่ำนี้นะ มันต้องเยอะกว่านี้ นี่จ้ะทุกคน นี่ งามอยู่เด้อล่ะ โอ้ พอเก็บแล้วพี่น้อง บ่แห้ง นานึกว่ามันจะแห้ง นาคือบ่ได้เอาถุงมานำนอ จะใส่หยัง พอเก็บอยู่จ้ะพี่น้อง พี้จ้ะ อีกนะ นี่จ้ะ เนี่ย อู้ย พี้ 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 โอ้ หลาย หลายอยู่พี่น้อง เนี่ย นี่ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ เอา เดี๋ยวนาย่างไปเอาถุงอยู่รถบ่หือ เนี่ย มันอยู่ใกล้ๆ นะ ยังไม่ได้ไปไกลจากรถเลย เนี่ยค่ะ เบิ่งเด้ มันหลายอยู่พี่น้อง เพีย เพีย แม่นไปเบิดได้จ้ะเนี่ย นี่ โอ้ย ป๊าด ดอกบักใหญ่แล้วนี่นะ เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนาสิย่างไปเอาถุงอยู่รถดอกจ้า เพราะว่านาย้านมันเปื้อน ใส่เห็ดมันปู นาสิขายเห็ดมันปูมื้อนี้ บ่อยากไปทำความสะอาดอีก เดี๋ยวเดินไปเอา มึงเนี่ยจ้ะ ดอกงามงาม ดอกอวบอวบ น้ำหนักไปแต่ดีให้ นะเก็บเห็ดดำมาได้หลายเติบแล้วจ้ะพี่น้องมึงจ้ะจ้ะ เนี่ย ได้เป็นโลกว่าแล้วล่ะ ดอกใหญ่มีแต่ ดอกใหญ่ๆกลุ่มใหญ่ๆ มีถุงอยู่ใบเดียวจ้ะอยู่รถนะ หนาวออกจากรถเบิด โอ้นึกว่าเห็ดป่าอื่นนะทาง แถวบ้านพู้นนะ แถวบ้านเมืองที่นาอยู่น่ะ มันแห้งตายหมด ก็เลยไม่ได้เก็บขาย นาก็เลยคิดว่าที่นี่มันน่าจะแห้งด้วย เพราะเห็นใน YouTube คนอื่นเขาก็บอกว่าเมืองอื่นเขาก็บอกว่ามัน เห็ดแห้งตายเหมือนกันค่ะ นายังไม่ได้ออกไปไกลจากรถอยู่เด้จ้ะนี่พี่น้องเดี๋ยวเห็น รถอยู่แวบๆอยู่น้อยๆอยู่ มันมีต้นบลูเบอร์รี่นาย่าน ตัดทึกต้นบลูเบอร์รี่แล้วมันกรรไกรมันจะเสียจ้ะ คมมันจะเสีย โอ้ย จะมันสะอ่อน เห็ดดำจ้ะพี่น้องจะมันงาม ออกงาม เดี๋ยวนะ โอ้ นี่ค่ะพี่น้องน่าเก็บ ดอกนี้นะจ๊ะได้2 โลกว่าละมั้งน่าว่า แล้วน่าจะเอาไปไว้รถนะคะ ให้แฟนเอาไปนะจ๊ะรถนะ ยังไปบ้านได้ฮอดได้อยู่ เดี๋ยวจะให้แฟน เอาไว้ที่รถ แล้วเขาจะย่างเข้าไปหาเห็ดเหลืองต่อจ้ะ มันหนักหาบ่อยากเอาไปนำ แน่ๆๆเอ้าตรงนี้ก็มีพี่น้องเนี่ย เห็ดดำนะจ๊ะ มูนอยู่ไหนล่ะ มันต้องมีมูหลายกว่านี้ไหม ปึ๊บ ไปจ้ะ โอ้ยมูมันอยู่ห่างพี่ โอเค ไปต่อจ้ะวันนี้พี่น้องไปหาเก็บ เห็ดเหลืองจ้ะ น่าเอา ให้แฟนไปไว้รถแล้วค่ะ อุ้ย นี่ไงเห็ดมันปู นั่นคือดอกน้อยแท้พี่น้อง เอ้ยขาบักใหญ่แล้วว่ะ เสียดายดี โอ้ มันขึ้นบ่ได้ มันติดฮาก ติดฮากไม้ โอ้ย นามีเวลาอีกไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่า นานัดลูกค้าไว้ส่งเห็ดเหลือง นาต้องฟ้าวไปจ้ะ นานึกว่าสิบ่เห็นดอกใหญ่อีกแล้ว ย่างมามัน คือจั่งมีคนมาเก็บไปแล้วอะจ้ะ อุ้ย มีทาก เลยเหลือแต่ดอกน้อยๆแหม ตามที่ย่างมานะ นี่ อันนี้เขาลี้อยู่ใต้มอสจ้ะ เบิ่งจ้า เห็ดนะทุกคน นี่ค่ะ เห็ดเหลืองจ้ะ เห็ดมันปู ปูน โอ้ย ฝนก็กำลังมา ลมมาแล้ว ฝนมาแล้ว ฟ้าวเก็บก่อนเด้อพี่น้อง มันมี ลมมาแล้วจ้า ฝนจะตก เดี๋ยวเก็บกองไว้ กองไว้ค่อยตัดค่ะ เห็ดก็ได้เนาะ เฮ้ย แต่นาไม่ได้ นาห่วงอัน นัดลูกค้าจ้ะ เพื่อนจะเอาลายโลพร้อมนะ ว้าว พี่น้องมึงแม่ ไอ มันก็จะเบิดพอดีนะจ๊ะที่มีอยู่บ้านนะ6 กิโล แต่ว่าอยู่บ้านมันน่าจะบ่ถึง6หรอกเพราะว่านึงหวานน่ะขายไปแล้วโลนึง ขายให้เพื่อนบ้าน คันถ้ามุ่นไหวโพดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า มาเฝ้า เราต้องรีบทำเวลาค่ะ นามาครั้งที่แล้วนี่ก็มาบ่สุดเด้อัน ปลานี้นะมาบ่ฮอดจุดนี้ซ้ำ อันนี้เอาไม่ได้แล้วมันแฉะ มารอบนี้นาก็เลยยักมาเบิ่งให้มัน แล้วเสาคาใจ มีอีกไหมทุกคน โอ้นี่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  เบิ่งเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้วค่ะ ไปค่ะบ้านเนี่ยไปแบบฟ้าวๆรัวๆเลยจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่รถนะคะทุกคน นาข้อจวดๆก่อนจ้ะ เดี๋ยวบ่ทัน มันยังเหลืออีกสองจุดสามจุด ไปค่ะ แหมถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ป้า โอ้ เออ can leave here ที่รัก I take one other bucket to take เดี๋ยวนะ ปัดเห็ดวันนี้เพิ่มเอาไปส่งค่ะทุกคน
Hur står det till? Jaha. Låter bra här. Jaha. Du gjorde det? Ja, det gjorde
ตอนนี้เรามาถึง ที่จะส่งเห็ดให้ลูกค้าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอลูกค้ามารับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบ้านหลังไหน เราหาไม่เจอ เราก็เลยโทรให้เขาออกมารับ ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อากาศหนาวมากเลย เย็น วันนี้คุณฝรั่งนั่งรออยู่ในรถ ปวดหัวมาก <laughs>